สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมหนึ่งนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้า Zontes อีกรอบหนึ่งอ่าที่เรา ต่อไปทางศูนย์นะครับ เรื่องเอ่อการใช้โทรศัพท์เปิดตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้แอป สามารถเปิดรถอะไรได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อต่อมาผมจะมาคุยเรื่อง รายละเอียดเกี่ยวกับรถนะอ่า รายละเอียดเกี่ยวกับรถ Zontes คันนี้ก็คือ ไฟตรงเนี้ย บอกเลยนะว่าเป็นออปชั่นเสริมนะครับ ที่จะเป็นไฟวิ่ง ที่มันจะเป็นไฟวิ่งนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยที่มันเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ที่เขาบอกว่ามันจะเป็นไฟวิ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ ต้องเป็นออปชั่นเสริมเท่านั้นนะครับผม เออเดิมๆมาหรือซื้อมาเปลี่ยนไม่ได้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเปลี่ยนไม่ได้นะ แต่ถ้าจะดับไฟตรงเนี้ย ถ้าทุกท่านแบบเอ้ยไม่ชอบไอ้สีน้ำเงินเนี้ยกลัวตำรวจจับอะไรเงี้ย สามารถดับได้อันนี้ มันจะมีปลั๊กอยู่ ผมเปิดไฟก่อน มีปลั๊กอยู่ตรงนี้ เห็นไหม คุณปลดปลั๊กออกไฟจะดับเลย ไฟสีน้ำเงินนี้จะดับนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้จะเป็น รู้สึกที่เติมหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นี่เติมน้ำอยู่ตรงนี้ หม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ที่รู้มา ส่วนแฮนด์อ่า แฮนด์นี่เขาบอกว่าสามารถ ปรับถอยหลังมาได้ ถอยหลังจริงๆนะครับ ไม่ได้โยกลงนะ มันไม่ได้โยกลงนะ ถอยหลังก็คือถอยนะ ก็คือแกะตรงนี้มาคลายน็อตมันจะถอยหลังได้ มันสามารถเลื่อนจึ๊กอย่างนี้มาได้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นแบบว่าเอ้ยมันเปิดทำอะไร อันนี้ไว้ใส่แหลกท้ายนะครับ ต้องใส่น็อต มันจะแงะเปิดออกมาปุ๊บ สามารถยึดแหลกท้ายของเขาได้นะครับ แหลกท้ายของเขาก็ราคาหลายบาทอยู่ อ่า อ่า ประมาณหลายพันอยู่ แต่สวย จะเป็นทรงที่เป็นรับอย่างนี้เลย คือมาจึ๊กกึกกึกอย่างนี้เลย เออ สวย อ่า ก็ มีอะไรอีก ตอนนี้ก็ครบแล้ว แล้วก็ อย่างที่บอกว่า แอป แอปที่รถให้มาเนี่ย คือเปิดปิดรถ เปิดเบาะ เปิดถังน้ำมันได้เท่านั้นนะครับ ถ้าจะมากกว่านี้ต้องติดกล่องดำ เขาจะมีกล่องดำมีซิมนะครับ เอ่อ ราคาก็ยังบาบาอยู่นะครับ แต่คาดว่าจะเป็นหมื่นนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องขิงนะ ผมมีหลายรุ่นเลย รถผมมีหลายคัน นะ โอเคนะครับผม โอเค ยังไง ถ้าสนใจซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองฝากร้านไว้ด้วยนะครับ จูนอัพบิ๊กไบค์อยู่หลังห้างเอมิเลียนเวิลด์สำโรงนะครับ สมุทรปราการ สวัสดีครับ